ดังนั้นลินก็เลยสรุปมาเป็นรูปง่ายๆแบบนี้นะคะว่า ด้านล่างนะคะที่ลินเขียนว่าแร่ธาตุเนี่ย3ตัวที่คุณหมอจะตรวจนะคะนี่ก็คือการที่เราบอกว่าทานอะไรได้สารอาหารอะไร อันนี้คือสิ่งที่ร่างกายรับรู้นะคะร่างกายรับรู้เป็นโพแทสเซียมร่างกายรับรู้เป็นฟอสฟอรัสร่างกายรับรู้เป็นโซเดียมแต่สิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะในฐานะที่เราเป็นคนกินนะคะเรากินอะไรคะเรากินผักผลไม้ค่าเลือดมันก็จะไปออกที่โพแทสเซียมอันนี้คือลินสรุปมาให้แบบเข้าใจง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจกลไกเราจำแบบนี้ไปใช้งานได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าลินก็ดูแลลูกค้าหลายท่านที่เขาสามารถจำแค่แบบนี้แล้วก็ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็พบว่าค่าเลือดก็ดีขึ้นนะคะจะบอกว่ามีการพิสูจน์โดยคนป่วยแบบหมายถึงคนที่เป็นแล้วนะคะแล้วก็ลองทำตามนี้แล้วมันดีขึ้นจริงๆนะคะ อ่ะถั่วธัญพืชนมไข่แดงนะคะจะออกมาเป็นค่าฟอสฟอรัสเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์จากถั่วผลิตภัณฑ์จากธัญพืชผลิตภัณฑ์จากไข่แดงทั้งหมด เช่นสังขยานะคะนมต่างๆใช่ไหมจะเป็นนมเต้าหู้น้ำเต้าหู้ที่หลายๆคนชอบถามมาโกโก้ อะไรต่างๆที่มันมีนมเป็นส่วนผสมเนี่ยถามว่ากินได้ไหมกินได้หรือกินไม่ได้ต้องไปดูที่ค่าฟอสฟอรัสของตัวเองนะว่าเกินหรือเปล่าแล้วก็ไปดูที่ค่าเลือดโดยรวมข้างบนด้วยนะคะว่าเกินไหมถ้ายังไม่เกินนะคะถ้ายังไม่เกิน ก็ยังทานได้อยู่แต่อย่าไปทานเป็นประจำประจำนะ อย่าไปทานเป็นประจำอย่าไปทานเยอะๆเกินไปอย่าไปทานหลายวันติดนะคะตรงเนี้ยมันจะทำให้ร่างกายจำและพอร่างกายจำมันจะเอาออกยากเนื่องจากว่าไตเราก็เสื่อมอยู่นะคะโซเดียมค่ะโซเดียมมาจากการปรุงรสอาหารถ้าเรายังกินของแซ่บเกินไปนะคะยังอยากกินส้มตำปลาร้านะคะยังกินน้ำจิ้มเยอะๆยังกินอะไรล่ะ ของปรุงรสต่างๆเช่นที่เวฟอาหารเวฟเยอะๆนะคะมันจะมาออกที่ค่าโซเดียมและถ้าเกิดว่าค่าโซเดียมเราไม่สมดุลหรือไม่ balance นะคะจะส่งผลให้การบวมของร่างกายเนี่ยมีเยอะขึ้นนะคะ ก็จะไม่ดีผู้ป่วยบวมบวมก็จะน้ำท่วมปอดน้ำท่วมปอดก็จะนอนราบไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่ากินผักผลไม้ปั่นเข้าไปอีกทำให้โซเดียมสูงครีเอตินีนสูงสรุปว่าทุกอย่างก็ตีรวนไปในร่างกายเราอะค่ะเหมือนร่างกายเราเป็นถังขยะก้อนใหญ่ๆนึกออกใช่ไหมคะเหมือนร่างกายเราเป็นถังขยะแล้วทุกอย่างก็อยู่ในนั้นอะแล้วมันไม่มีที่ออกอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไตเราทำงานไม่ได้เราไม่รู้จะออกทางไหนปัสสาวะก็ไม่ออกอุจจาระก็ไม่ออกต้องใช้ยาระบายโอ้ยไปกันใหญ่เลยค่ะดังนั้นนะคะต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้องทำให้ตัวเองเป็นถังขยะที่พร้อมจะระบายออกนะคะดังนั้นเราต้องดูแลตรงจุดนี้นะคะที่ลินบอกว่าทานอะไรแล้วได้อะไรเนี่ยทุกคนต้อง ต้องแบบเห็นอาหารเป็นสารอาหาร อย่าเห็นอาหารเป็นอร่อยนะคะ <laughs> หลายๆท่านยังเห็นอาหารเป็นอร่อย อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ ไอ้นั่นก็อยากกิน ไอ้นี่ก็อยากกินนะคะ ไอ้ไตก็อยากดีขึ้น คือถ้าเราทำหลายๆอย่างพร้อมกันบอกเลยว่ามันก็ดีขึ้นยากนะ ถ้าเรายังอยากกินอยู่ บางอย่างเนี่ย เราก็ต้องอยากอร่อย เราก็อาจจะต้องแลกว่าไตเราจะลดลง คราวนี้อยู่ที่เรายอมแลกหรือเปล่า คือเอาเป็นว่าทุกท่านกินอะไรนะคะ เราสามารถกินได้ ถ้าเราจดบันทึกของตัวเองไว้ ว่าอาทิตย์นี้เรากินอันนี้ เราอยากกินเยอะ แต่2อาทิตย์ข้างหน้าเราไปตรวจเลือด แล้วค่าเลือดเพิ่มขึ้น ต้องห้ามโวยวายนะคะ ต้องห้ามโวยวาย ห้ามเสียใจ ห้ามจิตตกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่านั่นมันคือผลการกระทำที่เราทำไว้เมื่อ2อาทิตย์ก่อน ถูกไหมคะ ดังนั้นเมื่อผ่านไป2อาทิตย์มันไปออกที่ค่าเลือด แล้วผลเลือดมันแย่ลง หมายความว่าเราก็ต้องนั่งดูตัวเองว่า อ๋อ 2อาทิตย์นี้ฉันกินอันนี้ไป โอเค ค่าเลือดมันแย่นะ เราต้อง เริ่มต้นใหม่ อ่ะ อีก2อาทิตย์ข้างหน้า เรากินดี อ่ะ อีก2อาทิตย์นี้เราตรวจแล้วค่าเลือดแย่ใช่ไหม เราก็จะกินดี พอกินดีอีกเดือนหน้าเราไปตรวจใหม่ค่าเลือดมันจะดีขึ้นตามที่เรา ทำตัวมาก่อนหน้านี้อะค่ะนะคะ ดังนั้น หลายๆท่านชอบถามว่ากินอันนี้ได้ไหม กินอันนั้นได้ไหม กินอันนี้ได้ไหมนะคะ ลินจะตอบกลับอย่างเดียวเลยค่ะว่าดูค่าเลือดของตัวเองนะคะ ว่าเกินเกณฑ์หรือเปล่า ว่าเกินเกณฑ์หรือเปล่า ถ้าเกิดค่าเลือด3ตัวนี้ไม่เกิน แต่ค่า BUN เกิน CR เกิน เราก็อาจจะต้องไปนั่งดูนิดนึงว่าเราควรจะกินหรือไม่ควรกินดี แต่ถ้าอยู่ในระยะ 3B ระยะ 4 ต้น ลินก็อาจจะหยวนๆให้ได้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะ 4 ปลายลงมาถึงระยะ 5 จะฟอกไตแหละไม่ฟอกไตแหละแล้ว ลินก็บอกตามตรงค่ะว่าลินถ้าเป็นพ่อแม่ลินลินก็คงห้ามไม่ให้กินเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนรักตัวเองนะคะ ไม่มีใครมาบอกเราได้ 100% แล้วก็ไม่มีใคร รู้เรา 100% ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเองต้องเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ลินก็มีหน้าที่ได้แค่บอกแล้วเตือนนะคะ ว่าลินเจอเคสนี้กินแบบนี้มาแล้วมันแย่ลงนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะกินก็คือกิน แต่ถ้าเกิดแย่ลงเราก็ต้องรู้นะคะ ว่ามันเป็นเพราะเหตุนี้แค่นี้เองค่ะ คือเราไม่ได้ ลินไม่ได้เป็นสายโวยวายฟูมฟายนะ ลินเป็นสายเหตุผลนะคะ ด้วยความที่จบวิทยาศาสตร์เคมีนะคะ เราก็จะต้องวางสมมุติฐานนะ เราก็ต้อง พิสูจน์วิเคราะห์นะคะ แล้วก็ทำการทดลองนะคะ ก็ใครที่มาดูแลกับลิน ลินก็จะให้เป็นหลักเกณฑ์ในการที่จะวางแล้วเราวางแนวทางร่วมกันนะคะ แล้วเราก็มาพิสูจน์ร่วมกันว่า ผลเลือดของเราจะดีขึ้นจริงไหมถ้าสมมุติว่าเราคุมอาหารดีนะคะจิตเราดีนะคะแบบสภาพร่างกายดีแล้วเราก็มีตัวช่วยเสริมบ้างแล้วค่าเลือดมันดีขึ้นไหมถ้าค่าเลือดมันดีขึ้นเราก็แค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะคะ3เดือนดีขึ้น 5% อีก3เดือนข้างหน้าดีขึ้นอีก 5% รวมกันเป็น 10% แล้วแบบนี้นะคะค่าไตมันก็ต้องค่อยๆเหมือนกันคล้ายๆกับการลดน้ำหนักเหมือนกันนะคะดังนั้นกินอะไรได้อะไรในเรื่องของอาหารนะก็มีอยู่2ข้อที่รินบอกก็คือ1ปริมาณการทานเราจำในเรื่องของสัดส่วน ว่าเราจะต้องมีข้าวแป้งโปรตีนนะคะผักผลไม้ครบแล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่ทานได้ด้วยนะ ส่วนข้อ2ก็คือเราทานอะไรแล้วได้สารอาหารอะไรนะคะให้จำเป็น step นี้ไว้นะคะเรื่องแร่ธาตุ3ตัวโพแทสเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสนะคะถ้าโรงพยาบาลไหนไม่ได้ตรวจนะคะอยากจะแนะนำให้ไปตรวจเองที่คลินิกได้เพื่อที่จะเราเอามาตั้งต้นได้ถูกต้องนะคะส่วนในโพแทสเซียมมันมาจากอาหารอะไรบ้างอ่ะอันนี้ลินก็จะมี วิดีโอบอกไว้ในช่องของลินนะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องลินไว้ด้วยนะคะเวลามีวิดีโออะไรใหม่ๆทุกท่านจะได้ติดตามข่าวสารฟรีๆนะคะแล้วก็ข้อมูลสุขภาพในการดูแลไตได้ฟรีๆได้ที่นี่นะคะแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงด้วยนี่นะคะอย่าลืมกด subscribe กันไว้นะคะ ใครกดแล้วนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ <laughs> กดกระดิ่งด้วยจะได้แจ้งเตือน นะคะอ่ะแล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องการลดยาเคมีที่ทานนะคะยาเคมีเนี่ยก็คือคุมค่าของโรคหลักให้ดีให้ดีให้ได้ก่อนเช่นถ้าคุณเป็นน้ำตาลเบาหวานเนาะก็ต้องคุมน้ำตาลคราวนี้ถ้าน้ำตาลเนี่ย ถ้าน้ำตาลสูง เราก็ต้องทำให้น้ำตาลมันดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆการหาหมอคล้ายๆกับค่าไตจะต้องดีขึ้นนะคะเกาต์ กินยาเกาต์ก็ต้องดูแลนะคะความดันไขมันไทรอยด์นะคะพยายามอย่าให้คุณหมอเพิ่มยากับเรา ถ้าเกิดคุณหมอไม่เพิ่มยาก็ถือว่า สารเคมีที่เราได้รับมามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เลเวลเดิมถูกไหมคะระดับเดิมแต่ถ้าเกิดว่าคุณหมอมีการเพิ่มยาอะไรก็ตามเข้ามาเนี่ยมันหมายความว่าร่างกายของคุณเริ่มจะต้องทำงานหนักขึ้นนะแล้วบางท่านนะคะมีอาการนู้นอาการนี้ในระหว่างที่เป็นโรคไตระยะ 3B ถึง 5 และไปซื้อยาทานเองนะคะลิน list มาหมดแล้ว อยากจะให้ทุกท่านได้ดูตัวเองนะคะว่าทำไมค่าไตยังไม่ดีขึ้นสักทีทั้งๆที่คุมอาหารจนหน้าเขียวหน้าดำแล้วทำไมยังไม่ดีขึ้นทำไมค่าไตลดลงเอ๊ะทั้งๆที่ครีเอตินีนก็ต่ำกว่า 1.2 นะลืมบอกนะคะตรงนี้ครีเอตินีนนะคะครีเอตินีนครีเอตินีนนะคะต้องคุมอยู่ที่ไม่เกิน 1.2 ยิ่งมากจะทำให้ค่าไตต่ำลงตัวนี้สำคัญมากนะคะแล้วก็ BUN นะคะ BUN คุมที่น้อยกว่า 20 ถ้าสูงนะคะส่วนมากเนี่ยจะมาจากการทานกลุ่มโปรตีนหรืออาหารต่างๆเนี่ยมากเกินความจำเป็นมากเกินที่ร่างกายเราจะเอาออกได้ นี่เลยนะคะ เช่น ทานไข่ขาวมากเกินความจำเป็น ทานเนื้อสัตว์มากเกินความจำเป็น ทานโปรตีนสกัดมากเกินความจำเป็น จริงๆไม่จำเป็นต้องทานนะคะ โปรตีนสกัดเนี่ย เพราะว่าเรา กินจากอาหารหลักจะดีกว่านะคะ หรือทานนมมากเกินความจำเป็น นมเนี่ยจริงๆมีคนมาถามลินเยอะ เพราะผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะนอนติดเตียงและไม่มีแรงกินอะไร คนดูแลก็เลยซื้อนมให้กิน แต่นมในท้องตลาดมีหลายประเภทนะคะ ควรจะทานนมที่เป็นระยะก่อนฟอกไตนะ ห้ามไปซื้อนมที่เป็นคนฟอกไตแล้วเด็ดขาดนะคะ เพราะคุณยังไม่ได้ฟอกไต คนฟอกไตนะคะ ทุกท่านฟังลินดีๆนะคะ หลายๆคนในประเทศไทยนี้นะคะ ยังจำสับสนแล้วก็ยังจำผิดกันอยู่เยอะมาก ทำให้ฟอกไตเร็วขึ้นนะคะ นั่นก็คือ ถ้าใครยังไม่ฟอกไตนะคะ ต้องทานโปรตีนน้อยกว่าน้ำหนักตัว ถ้าอยากจะรู้การคำนวณลินมี YouTube ที่เป็นการคำนวณให้ ถ้าใครคำนวณไม่เป็นให้แอดไลน์ @gelsociety มาให้ลินคำนวณให้ได้นะคะ ว่าคุณควรจะแบ่งสัดส่วนการทานอาหารมาเท่าไหร่เท่าไหร่ ประเด็นคือว่า คนส่วนใหญ่นะคะ ว่าเราจะต้องกินโปรตีนมากกว่าปกติ เขาบอกว่ากินไข่ขาวแล้วดีนะคะ ปกติเราก็กินเนื้อสัตว์แล้ว แล้วบางคนนะคะ กินไข่ขาวเพิ่มไปอีกมื้อละ2ฟอง ทำให้ค่า BUN สูงทะลุขึ้นไป ลินเจอมากสุดที่เป็นปกติก่อนนะคะ100 กว่า ซึ่งตัวก็จะบวมมาก แล้วก็ปัสสาวะก็จะไม่ค่อยออก คือ ข้อสังเกตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าคุณมีอาการบวมแล้วคุณก็ไม่ฉี่ด้วย ไม่ปัสสาวะออก ปัสสาวะน้อย ปัสสาวะขัดอะไรแบบนี้นะคะ คุณต้องรีบดูแลอย่างหนักและ สิ่งแรกที่คุณต้องไปดูกันเลย นั่นก็คือสูตรอาหารต่างๆ ที่บอกว่าบำรุงไต แล้วมีไข่ขาวมาเป็นตัวร่วมด้วยนะคะ หรือนมชนิดอะไรก็ตามที่กินเข้าไปแล้วพบว่า BUN ก่อนหน้านี้ก็ต่ำ แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วมันสูง ลองลดดูก่อนค่ะ สักประมาณ 1 เดือนแล้วคุณก็ไปตรวจค่าเลือด เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะกินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หวังว่าให้ค่าเลือดมันลดลงเนี่ยมันไม่มีทางค่ะ เราต้องมารู้ก่อนว่ามันสูงขึ้นเพราะอะไร นี่คือตามประสบการณ์ที่เจอเลยนะคะ ดังนั้นต้องรู้ค่ะว่าคุณกินอะไรอยู่ แล้วก็ดูค่าเลือด ลินบอกทริคให้แล้ว นี่เหมือนบอกข้อสอบกันให้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่า BUN สูงให้ไปตรวจก่อนเลยค่ะ ไข่ขาวกินเกินไหม เนื้อสัตว์กินเยอะไปหรือเปล่านะคะ กินเวย์โปรตีนเสริมด้วยไหม บางคนแบบเป็นไตแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักด้วย ไปเข้าคอร์สลดน้ำหนักแล้วคนขายก็บอกว่ากินได้ ก็กินได้นะคะสำหรับลดน้ำหนักแต่ไตคุณกำลังเสื่อมอยู่ลินคิดว่าคุมอาหารแบบโรคไตเนี่ยที่เหมาะสมอ่ะเดี๋ยวน้ำหนักก็ลงเองค่ะดังนั้นไม่ต้องไปหาตัวช่วยอื่นนะคะนี่คือเจอบ่อยมากนะคะเจอบ่อยมากซึ่งคนขายจริงๆแล้วมีหลายระดับนะคะความรู้เขาก็มีหลายระดับเราก็ไม่รู้ได้เนาะว่าเขารู้ระดับไหนแต่ประเด็นก็คืออันเนี้ย ให้ตรวจดูตัวเองนะคะว่าเราเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า แล้วเรา กินอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่านี่คือหลักๆนะคะหลักๆที่เจอมานะคะส่วนบางท่านนะคะอันนี้เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เจอมาเลยก็คือว่าค่าไตลดลงลดลงนะคะแต่ว่า CR คือค่าครีเอตินีนนะคะอยู่ในเกณฑ์คือต่ำกว่า 1.2 แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ดีเลย BUN ก็อยู่ในเกณฑ์ดีเลยแต่ค่าไตมันไม่ขึ้นค่ะ GFR มันไม่ขึ้นค่ะแปลกมากๆเลย ลินก็เลย จากประสบการณ์ที่รวมข้อมูลมานะคะส่วนใหญ่จะพบว่า <laughs> คนกลุ่มนี้นะคะทานวิตามินรวมเป็นเม็ดๆนะคะแล้วกินแบบเช่นวิตามิน ที่นอกเหนือจากที่คุณหมอสั่งอะถ้าคุณหมอสั่งเนี่ยโอเคเราอาจจะต้องทานตามที่คุณหมอสั่งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวอื่นๆเช่นเทควิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมเองโดยที่คุณหมอไม่ได้สั่งเพราะว่าช่วงนี้ต้องเพิ่มภูมิแล้วก็กลัวโควิดอะไรแบบนี้นะคะอุ้ยพูดเรื่องนี้ไม่ได้เดี๋ยว YouTube ดูดออกนะคะก็คือกลัวพี่โคนะคะกลัวพี่โคอย่างเงี้ยเราก็กินวิตามินรวมเอง หรือบางคนก็อย่างที่บอกกินโปรตีนสกัด แล้วก็บางท่านเครียดจนนอนไม่หลับนะคะกินยานอนหลับหรือไปหาอาหารเสริมอะไรก็ตามที่มันบอกว่ากินแล้วหลับดีหลับดีนะคะ กลุ่มนี้รวมไปถึงยาระบายนะคะลอง checklist ทุกคนลอง checklist ตัวเองนะเพราะว่าลินเจอเยอะมาก ยาแก้ปวดค่ะปวดหัวเครียดนะคะปวดกระบอกตาไมเกรนขึ้นก็ไปกินยาแก้ปวดหัวบางคนปวดเข่าสำหรับผู้สูงอายุเจอบ่อยนะคะปวดเข่าก็ไปซื้อคอลลาเจนผงมากินเองนะคะแล้วก็ เวลาปวดมากๆก็เทคยากินยาแก้ปวดไปหรือไปกินยาแก้อักเสบ หรือกินยาแก้อักเสบหรือไปฉีดยาแก้อักเสบอะไรประมาณนี้นะคะรวมไปถึงยาต่อมลูกหมากของท่านผู้ชายหลายๆท่านที่อายุเกินสัก60แล้วเนี่ยก็จะเจอเรื่องนี้เยอะนะคะยาต่อมลูกหมากหรือกินอาหารเสริมอื่นๆที่นอกเหนือจากที่เรื่องอาหารหรือเรื่องบางคนมาปรึกษาลินก็ให้กินสารอาหารเจล แล้วก็กินอาหารเสริมอื่นอีกนะคะทำให้ค่าไตมันไม่ดีขึ้นสักทีนะคะตรงนี้อาจจะต้อง อาจจะต้องลองหาวิธีทางธรรมชาติ เช่น ยาระบายเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เราลองใช้วิธีการกินผักที่มีไฟเบอร์เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ลองใช้วิธีการซิทอัพถ้าไหวนะคะ หรือออกมาขยับเนื้อขยับตัวออกกำลังกายให้ลำไส้มันได้ทำงานบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยแบบธรรมชาตินะคะ ก็อยากจะให้ลองปรับตรงนี้ดูก่อน อย่าพยายาม take ยาเองนะคะ อย่าพยายาม take ยาเอง ตรงนี้ลินเจอบ่อยมาก แล้วก็เจอเยอะมากนะคะ ที่มันงัดกันไม่ขึ้นสักทีนะคะ ก็การที่เราจะทานอาหารเสริมอะไรก็ตามนะคะ อยากให้นึกถึงเรื่องไตเป็นหลัก ยิ่งถ้าเกิดคนอายุเกิน 45 แล้วเนี่ย เราใช้ร่างกายมาเยอะพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เรา ทานอาหารเสริม เราควรจะเลือกทานอาหารเสริมที่มันสบายไตนิดนึงนะคะ อย่างสารอาหารเสริมที่ลินให้หลายๆท่านทานเนี่ย แล้วก็ฟื้นค่าไตได้เนี่ย มันเป็นสารอาหารในรูปแบบเจลนะคะ ซึ่งมันก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายไปใช้งานได้เลยทันที ไม่ต้องไปหนักภาระของไตอีกรอบนึงนะ ทำให้ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเขาเรียกไปฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ลองดูนะว่าตรงไหนบ้างที่เราจะปรับแก้ได้บ้างนะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ